เป็นสีดำแล้วเอาไปเงินไปเอาไปค่าซักผ้านะ
ได้ครับ
นี่ ใช่มันมีน้ำขัง นี่ก็น่าจะมีนะ พี่ก้อยใส่ไปเลยหนึ่งฟอง หาพี่ก้อย อันนี้มีปลาไหม โอ้นี่อ๋อป่าหรือลูกออดอ่ะ อ๋อ ต้องจะใส่เห็นมันก่อน
อันนี้ถ้าถามถ้าเสียว่านะปล่อยมันไว้ก่อนไปดีกว่า หลังเนี้ย น่าจะเป็นแรกนะของข้างในหมู่บ้านเอง หมดตอนนู้นจับคนทุก อันนี้เขาเปิดประตูไว้ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับผมจะเข้าไปปล้นแล้ว
นี่เหรอนี่เหรอ
ไอ้ล็อกยังไม่เทเลยอ่ะปล่อยที่
ต้องรออย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน